ผลสำรวจครับ พายุเข้าตีสองสิบห้านาที เต็นท์พังเลยครับพี่น้อง โอ้ยซ่อมได้บ่น้อ ลืมซีฮูไว้ให้น้ำมันไหลลงปล่อง มันขัง รับน้ำหนักไม่ไหว สภาพก็เป็นอย่างที่เห็นครับ โอ้ย เซ็งเลย โอ้ ตื่นว่าตื่นขึ้นมาว่าจะเอาบรรยากาศดีๆมาฝากว่าซั่น ที่ไหนได้ ตื่นขึ้นมา สภาพที่เห็นอ่อนเพลียละเหี่ยใจ โอเค สวัสดี